韩国泡面味道怎么样？挺好吃的，可是有点辣，你吃得了吗？我当然吃得了啊，我喜欢吃辣。好，那我们买多一点吧。
大家好 สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ กลับมาเจอกันอีกแล้วค่ะกับพูดจีนเก่งนะคะ วันนี้มีบทสนทนามาฝากเพื่อนๆกันนะคะ ก็เป็นบทสนทนาที่ง่ายๆนะคะ แล้วก็ สามารถเอาไปใช้ได้ในชีวิตประจำวันเลยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวมาดูกันว่าบทสนทนาที่เปิดเมื่อกี้นี้นะคะ จะแปลว่าอะไรกันบ้างนะคะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ
韩国泡面味道怎么样？
โอเคค่ะ มาดูกันที่ประโยคแรกนะคะ เขาบอกว่า韩国泡面味道怎么样韩国泡面味道怎么样ก็สำหรับประโยคนี้นะคะ ก็จะแปลว่ามาม่าเกาหลีเนี่ยรสชาติมันประมาณไหน รสชาติมันเป็นยังไงนั่นเองนะคะคำว่า韩国นะคะ韩国ก็คือประเทศเกาหลีนั่นเองนะคะคำว่า泡面泡面ก็คือบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนั่นเองนะคะเว่ยเต้านะคะ คือรสชาตินั่นเองนะคะเจิ่นเมื่อย่างเจิ่นเมื่อย่างแปลว่าอย่างไรนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย韩国泡面味道怎么样ก็มาม่าเกาหลีเนี่ยรสชาติมันเป็นยังไงหรอนะคะ โอเคค่ะ และสำหรับประโยคนี้นะคะ เราสามารถเปลี่ยนนะคะ ประธานข้างหน้าได้เลยนะ เป็นอย่างอื่นก็ได้ ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นหานกัวเผาเมียนนะคะ เป็นอย่างอื่นก็ได้นะคะ ที่เราอยากจะรู้ว่ารสชาติมันเป็นยังไง อาจจะบอกว่าหลิวเหลียนเว่ยเต่าเจ๋อเมื่อย่าง ทุเรียนนะคะ หลิวเหลียนคือทุเรียน ทุเรียนเนี่ยรสชาติเป็นยังไง อะไรแบบนี้นะคะ ก็สามารถเอาไปใช้ได้เลยนะคะ ไปดูต่อกับประโยคถัดมาเลยค่ะ
挺好吃的，可是有点辣，你吃得了吗？
โอเคค่ะ ตรงนี้นะคะก็ยาวนิดนึงนะคะ ก็มาดูกันที่ประโยคแรกนะคะ เมื่อกี้เนี่ยเขาถามว่ารสชาติมันเป็นยังไงใช่ไหม ทีนี้เขาตอบมาว่า挺好吃的挺好吃的ตรงนี้นะคะ ก็จะแปลว่าอร่อยดีนะคำว่า好吃好吃แปลว่าอร่อยนั่นเองนะคะ ก็อร่อยดีนะ可是可是คำนี้นะคะ แปลว่าแต่นั่นเองนะคะ แต่ว่า有点辣有点辣คำว่า有点นะคะ แปลว่านิดหน่อยนะคะ辣ก็คือเผ็ดนะคะ有点辣ก็คือเผ็ดหน่อยนะ เผ็ดนิดหน่อยนะ อะไรแบบนี้นะคะ你吃得了吗你吃得了吗คำนี้นะคะประโยคนี้นะคะ ก็แปลว่า กินไหวไหม กินได้ไหมนั่นเองนะคะ 吃ก็คือกิน เตอะแล้วก็เหลี่ยวนะคะ ปกติเนี่ยเรามักจะเจออ่านว่าเลอใช่ไหมคะ แต่ในประโยคเนี่ยเขาอ่านว่าเหลี่ยวนะคะคำศัพท์คำนี้นะคะ อ่านได้สองแบบก็คือเลอกับเหลี่ยวนั่นเองนะคะ ชื่อเตอเหลี่ยวก็คือกินไหวไหมกินไหว กินได้อะไรแบบนี้นะคะนี่ชื่อเตอเหลี่ยวมากิน ไหวไหมหรือว่ากินได้ไหมนั่นเองนะคะ โอเคค่ะ เพื่อนๆลองดูตรงประโยค可是有点辣ตรงนี้นะคะ เพื่อนๆสามารถเปลี่ยนรสชาติได้เลยนะคะ ไม่เอาล่าก็ได้ จะเปลี่ยนเป็นรสหวานก็ได้นะคะ หวานก็คือเถียน可是有点甜แต่ว่ามัน หวานไปหวานนิดนึงนะ อะไรแบบนี้นะคะ เราสามารถเปลี่ยนเป็นรสอะไรก็ได้นะคะ เพื่อนๆสามารถเอาไปใช้กันได้เลยนะคะ โอเคค่ะ ไปดูกันต่อนะคะ กับประโยคถัดมาค่ะ
我当然吃得了啊，我喜欢吃辣。
โอเคค่ะ หลังจากที่ถามไปว่ากินไหวไหมนะคะ ทีนี้มาดูต่อค่ะ เขาตอบว่า我当然吃得了啊ประโยคนะคะ เพื่อนๆจะเห็นว่าพิมพ์ผิดนะคะคำว่าประโยคแรกนะคะคำว่าชื่อนะคะ เราพิมพ์ผิดนะคะ จริงๆต้องเป็นคำว่าชื่อ ชื่อที่แปลว่ากินนะคะ เพราะฉะนั้นประโยคจะต้องเป็น我当然吃得了啊我当然吃得了啊ประโยคนี้นะคะ แปลว่า ฉันกินไหวแน่นอนนะคะ กินได้แน่นอนนะคะตั้งหรานตั้งหรานแปลว่าแน่นอนนะคะชื่อก็คือกินนะคะชื่อเต๋อเหลี่ยวก็คือ กินไหวกินได้นั่นเองนะคะ แต่สมมุติว่าถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยอยากจะบอกว่ากินไม่ไหวนะคะ หรือกินไม่ได้นะคะ เผ็ดเกินไปกินไม่ได้นะคะ ก็ ใช้คำว่าชื่อปู้เหลียว ชื่อปู้เหลียวก็คือกินไม่ได้ กินไม่ไหวนั่นเองนะคะ ประโยคต่อมาค่ะ ก็บอกต่อว่า我喜欢吃辣我喜欢吃辣ประโยคนี้นะคะ ก็จะแปลว่าฉันเนี่ยชอบกินเผ็ดนั่นเองนะคะคำว่า喜欢喜欢คำนี้นะคะ แปลว่าชอบนั่นเองนะคะชื่อล่ะก็คือกินเผ็ดนั่นเอง ถ้าเพื่อนๆจะบอกว่าชอบกินหวานก็บอกว่า喜欢吃甜อะไรแบบนี้นะคะ โอเคค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ我喜欢吃辣ก็คือฉันชอบกินเผ็ดนั่นเองนะคะ นอกจากจะบอกรสชาติแล้วนะคะ เพื่อนๆยังสามารถบอกไปเขาเรียกว่าบอกอย่างอื่นได้ด้วยว่าชอบกินอะไรหรืออะไรแบบ หรือไม่ชอบอะไรนะคะ我喜欢吃蛋糕ใส่เป็นคำนามเลยก็ได้นะคะ สิ่งของที่ชอบนะคะ ฉันชอบกินเค้กนะคะ หรือถ้าบอกว่าฉันไม่ชอบล่ะ我不喜欢我不喜欢吃辣ฉันไม่ชอบกินเผ็ด我不喜欢吃泡面ฉันไม่ชอบกินมาม่าอะไรแบบนี้นะคะ สามารถเอาประโยคโครงสร้างประโยคตรงนี้นะคะ ไปเปลี่ยนคำข้างหลังได้เลยนะคะ เอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้เลยนะคะ โอเคค่ะ ทีนี้เราลองไปดูบทสนทนาต่อไปกันเลยค่ะ
好，那我们买多一点吧。
โอเคค่ะ มาถึงประโยคสุดท้ายนะคะ ของบทสนทนานี้นะคะ เขาก็ตอบรับว่า好โอเค หรือว่าอ๋ออะไรอย่างนี้นะคะ เป็นการตอบรับเนาะ ต่อมาค่ะ那我们买多一点吧那我们买多一点吧ตรงนี้นะคะก็จะแปลว่า งั้นพวกเราก็ซื้อให้เยอะหน่อยก็แล้วกัน ซื้อไปเยอะหน่อยก็แล้วกันอะไรแบบนี้นะคะคำว่าน่านอกจากจะแปลว่านั่นอะไรอย่างนี้แล้วนะคะ ก็ยังแปลว่าถ้าอย่างนั้นอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ ก็น่ะ我们พวกเรานะคะหมายหมายแปลว่าซื้อนั่นเองนะคะ ตรงข้ามกับคำว่าไม่ที่แปลว่าขายนะคะ เขียนก็คล้ายๆกันด้วยนะคะหมายตัวก็คือตัวเนี่ยแปลว่าเยอะนะคะหมายตัวก็คือซื้อเยอะอีเตียนอีเตียนก็คืออีกหน่อยนึงอะไรแบบนี้นะคะหมายตัวเตียนปะก็คือซื้อไปเพิ่มอีกหน่อยนะกันซื้อเยอะหน่อยก็แล้วกันอะไรแบบนี้นะคะ โอเคค่ะ ก็จบแล้วนะคะสำหรับบทสนทนาที่เอามาฝากเพื่อนๆกันในวันนี้นะคะ ก็เป็นบทสนทนาที่ไม่ยากนะคะ แล้วก็สามารถเอาไปใช้ได้จริงในชีวิตประจำวันเลยนะคะ เอาเป็นว่าวันนี้นะคะก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ แล้วก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะคะ วันนี้ก็คงต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ากับสาระดีๆนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย 再见。